เมื่อกี้ดูธงผิดนะครับ ก็ ตอนนี้กำลังจะ ตกลงกันใหม่นะครับ การลองอีกรอบนึงนะครับ ช่างอุ้มกับช่างออสนะครับแต่ช่างออสชนะช่างอุ้มไป2รอบแล้ว ระหว่างช่างอุ้มนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองกันอีกรอบ ก็มีหลายสำนักนะครับเอารถกำลังเอารถลงมากัน จักคุยอะไรกันนักหนาครับ ครับเสียงก็ติดเครื่องกันแล้วนะครับอีกทีมงานนึง ไม่รู้ว่าเป็นทีมงานอะไร ครับ รู้สึกว่าหม้อน้ำจะแห้งหรือไงครับ ครับเสียลมครับ ต้น ลม ต้นบอกว่าจะแก้มือใหม่ อย่าไปเจาะขาก่อน <laughs> เมื่อกี้แข่งไปนะครับเป็น เสียลมรถเกี่ยวกับทีมงานย่ำค่ำนะครับ ก็เสียลมชนะไป ดูนะครับติดแล้ว มาอีกคันหนึ่งที่จะมาลองกันนะครับ น่าจะอสมมาพ่นยุงเปล่าไม่รู้ขวานข่าวกุดเลยนะ กว่าจะดึกครับอสมมาพ่นยากันยุงให้นะครับที่นา ลงมาแล้วนะครับ หนึ่งคันนะครับกำลังคุยกับพี่สันคนโคกอยู่นะครับ ก็อย่าให้เขาเทสสนามก่อนนะ เป็นรถย่ำนาเหมือนกันนะครับ ตอนนี้กำลังเทสสนามนะครับ สเต็ปย่ำนานะครับเพราะว่าไม่มีรถแข่งจริงเลยนะครับเพราะว่า นัดกัน meeting เป็นรถย่ำนานะครับ ครับไม่ได้นะครับ สงสัยจะกลับไปไล่วินใหม่ ครับพี่สันแกฉลาดนะครับเมื่อกี้ไปถามว่ามาจากทีมไหนทีมไหนนะครับ เราอยู่ตรงนี้ไม่ได้ถามเลย มาแล้วครับอันนี้น่าจะเป็น ทีมงานฟากทุ่งหรือเปล่าครับเนี่ย ครับปล่อยไม่สุดครับปล่อยไม่สุดอันนี้ออมแรงให้ คู่ต่อสู้ ดูก่อนนะครับ เอ๊ะเกียร์หนึ่งหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ครับเมื่อกี้ไปจุนมานะครับ ครับมาร่วมสนุกกันได้นะครับ พี่น้องกันนะครับรถ มีอาชีพย่ำนาเหมือนกันนะครับเอารถมาวิ่งเล่นกันแบบสนุกครับแรงไม่แรงก็มากันได้นะครับ ขอให้มาสนุก เป็นมิตรกันนะครับ ทีมไม่รู้จักชื่อนะครับจะร้องกับช่างออส เอาละครับทีมไม่รู้จักชื่อกับช่างออสนะครับ ปาด ครับทีมงานย่ำค่ำจะเอารถช่างตู้มาไล่ดูนะครับ วิ่งพอๆกันนะครับครับตอนนี้ลูกชายกำลังไปเปลี่ยนรถนะครับเพราะว่ามาวิ่งเล่นกับเพือกฟากทุ่งนะครับ
ออกตัวยากอ่ะเนาะ
ช่างออสออกตัวช่างออสออกตัวแรงไปหน่อยนะครับ ครับก็ สืบทราบมาแล้วนะครับเขามาจากฟากทุ่งนะครับ ก็ ตอนนี้ก็จะลองกับ ช่างออสนะครับรถช่างออสฟากทุ่งนะครับ อีกคันฟากทุ่งครับอีกคันช่างออสช่างออส โอเคครับ ครับอันนี้เป็นทีมฟากทุ่งนะครับ มาแล้วครับตัวแรงของทีมงานย่ำค่ำนะครับ ตัวแรงของหัวหน้าทีม ตัวแรงของเจ้าของช่องนะครับ รถทีมงานย่ำค่ำจะออกตัวแบบเนิดๆหน่อยนะครับเพราะว่า save รถ save คน แล้ววิ่งโชว์สักหนึ่งรอบครับ ครับระหว่างคู่นี้ครับช่างออสกับ ฟากทุ่งนะครับ สามคันรวดเลยครับ ครับช่างออส เข้าที่หนึ่งครับ แต่ทีมงานย่ำเข้าที่สองนะครับแล้วก็ฟากทุ่งเข้าที่สามเดี๋ยวจะลองกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ครับลองกันอีกรอบมึง ครับเสียงเครื่องเร่งออกกันแล้วครับ ออกกันมาแล้ว ช่างอ๋อยังนำอยู่นะครับแล้วก็ตามด้วยทีมงานย่ำค่ำนะครับ ทีมงานที่เข้ารอบที่สอง ทีเดียว3 คันรวดเลย ครับทีมงานย่ำค่ำครับ ลองกับฟากทุ่งอีกครั้งนึงนะ ครับรอบนี้ทีมงานย่ำค่ำโดนไปนะครับ มากันแล้วนะครับไล่บทไล่ขยี้กันมานะครับ รอบนี้เสมอไหม ทีมงานไม่เข้ากับปีนไปเลยนะ ครับ เอารอบนี้ทีมงานย่ำค่ำไปกินนะครับ แล้วมีรอบ3นะครับ ครับฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับทีมงานย่ำค่ำนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดมี meeting อะไรอีกเราจะลงเฟซบอกนะครับ